สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนในสัปดาห์นี้นะคะ เราได้เรียนรู้กันในหน่วยใหม่ก็คือหน่วยโครงงานวิทยาศาสตร์นั่นเอง แปลว่าในสัปดาห์นี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่หลากหลายเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักกับความหมายและความสำคัญของวิทยาศาสตร์กัน ก่อนอื่นคุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆกันค่ะ ชื่อเรื่องว่าปุ้งปิ๊งสำรวจอวกาศ เนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นยังไงเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีทุกคนเราชื่อปุ้งปิ๊ง ปุ้งปิ๊งจะพาทุกคนไปดูดาวกันไปกันเลย ดาวที่มองเห็นบนท้องฟ้าจะมีทั้งหมดสองประเภทก็คือ ดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์น่ะจะมีแสงสว่างในตัวเอง ส่วนดาวเคราะห์ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่เรามองเห็นได้เพราะสะท้อนแสงที่ได้รับจากดวงอาทิตย์ดวงนี้นั่นเอง ในระบบสุริยะจักรวาลมีดาวต่างๆ ดังนี้ ดวงแรกเลยก็คือ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวฤกษ์ที่เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาล ปุ้งปิ๊งขับยานต่อมาเจอดาวดวงที่สอง นั่นก็คือดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเคราะห์ที่เล็กกว่าโลก และอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด ดาวพุธเนี่ยเปรียบเสมือนเตาไฟแช่แข็งเลยนะทุกคน น่ากลัวใช่ไหมล่ะ เพราะว่าด้านสว่างเนี่ยก็จะร้อนจัด ส่วนด้านที่มืดเนี่ยก็จะเย็นจัด อู้ปุ้งปิ๊งไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเราอาศัยอยู่ในดาวพุธเนี่ยเราจะเป็นยังไงกันนะ ปุ้งปิ๊งไปต่อดีกว่า อ่าต่อมาปุ้งปิ๊งมาเจอกับดาวศุกร์ เป็นดาวเคราะห์ที่มีโอกาสเข้าใกล้กับโลกมากที่สุด ขนาดเล็กกว่าโลกเล็กน้อย ได้ชื่อว่าเป็นฝาแฝดของโลกเชียวนะทุกคน ดาวศุกร์เนี่ยสว่างที่สุดในบรรดาดาวฤกษ์เลยล่ะ เราเนี่ยสามารถมองเห็นดาวศุกร์ได้ในเวลากลางคืน เขาอาจจะเรียกว่าดาวประกายพรึกหรือดาวประจำเมืองเลยล่ะ ต่อมาปุ้งปิ๊งกลับมา โอ้โห ปุ้งปิ๊งมาเจอกับดาวโลกของเรานั่นเอง เป็นดาวเคราะห์สีน้ำเงินเพราะปกคลุมไปด้วยน้ำสามในสี่ของปริมาณทั้งหมดเลยล่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นดาวเคราะห์แห่งน้ำ เลยมีน้ำเยอะๆมาให้พวกเราใช้ทุกวันนี้นี่เอง ต่อมา ปุ้งปิ๊งขับมาต่อที่ดาวเคราะห์หินดวงสุดท้ายก็คือ ดาวอังคาร มีบรรยากาศเบาบางเพราะประกอบไปด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เต็มไปหมด เฮ้ย ปุ้งปิ๊งไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเราอยู่เราจะหายใจออกไหมนะ ตอนนี้ทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่าปุ้งปิ๊งเนี่ยมาสู่ ดาวเคราะห์ที่เขาขึ้นชื่อว่าเป็นดาวเคราะห์แก๊ส ดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์แก๊สดวงแรกของระบบสุริยะที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดเลยล่ะ ไปต่อกันดีกว่าดวงต่อไปปุ้งปิ๊งว่ามันสวยมากๆเลยนะ มาถึงแล้วนั่นก็คือดาวเสาร์มีขนาดใหญ่เป็นที่สองรองจากดาวพฤหัส ดาวเสาร์เนี่ยมีวงแหวน ที่วัตถุอื่นถ้าเข้ามาถูกแรงโน้มถ่วงที่แตกต่างระหว่างดาวเสาร์กับวงแหวนเนี่ยจะถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเลยล่ะ โอ้โหดูสิเจ้าพวกอุกกาบาตเนี่ยถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเต็มรอบวงแหวนเลย สวยแต่น่ากลัวชะมัดเลย ปุ้งปิ๊งไปต่อดีกว่า ต่อมาก็คือดาวยูเรนัส อยู่ในลำดับที่เจ็ดของดวงอาทิตย์มองไม่เห็นด้วยตาด้วยตาเปล่าเลย และดวงสุดท้าย ก็คือดาวเนปจูนเป็นดาวลำดับที่แปดจากดวงอาทิตย์นั่นเอง โอ้เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ปุ้งปิ๊งพาเที่ยวดาวเคราะห์ทั้งแปดดวงแล้วสนุกไหมคะ อ่าถ้าสนุกไว้เจอกันในครั้งต่อไปนะคะทุกคน ปุ้งปิ๊งขอตัวลาก่อน บ๊ายบาย ยังไงคะเด็กๆ จากนิทานเนี่ยเด็กๆได้รู้จักกับดาวเคราะห์ดวงใดบ้างเอ่ย เอ๊ะดาวเคราะห์เนี่ยมีทั้งหมดกี่ดวงนะ มีทั้งหมด แปด ดวงนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็คือหนึ่งในความสำคัญของวิทยาศาสตร์นะคะ เด็กๆทำให้เราเนี่ยได้เห็นนอกโลกว่าเขามีอะไรบ้าง มีดาวดวงใดบ้างนะคะ ถ้าไม่มีวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่มีวิทยาการต่างๆเนี่ยเราอาจจะขึ้นไปมองดาวเคราะห์ดวงอื่นๆไม่เห็นนะคะ เด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ความหมายและความสำคัญของวิทยาศาสตร์กันเลยค่ะเริ่มจากความหมายนะคะ ความหมายของวิทยาศาสตร์ก็คือความรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆในธรรมชาติ และกระบวนการค้นหาความรู้นะคะ อย่างมีขั้นตอนและเป็นระบบ สามารถมีเหตุผล มีหลักฐาน และพิสูจน์ได้นั่นเองสำคัญของวิทยาศาสตร์นะคะ
ความค่ะ
วิทยาศาสตร์เนี่ยทำให้คนเราสามารถพัฒนาวิธีการคิดได้ทั้งความคิดที่เป็นเหตุเป็นผล มีเหตุผลสนับสนุนเสมอ มีความคิดสร้างสรรค์ และมีการคิดวิเคราะห์นะคะว่าเรื่องนั้นจริงหรือไม่จริง สามารถพิสูจน์ได้หรือไม่นั่นเองค่ะทำให้คนเรามีทักษะในการค้นคว้าหาความรู้ มีความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนั่นเองนะคะ เพราะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยทุกอย่างมีขั้นตอน มีขั้นการนำขั้นตอนการค้นหาขั้นตอนการสรุปผลนะคะ โอ้ทุกอย่างเนี่ยมีขั้นตอนมีระบบแล้วต้องสามารถพิสูจน์ได้ด้วยนะคะ และวันนี้นะคะ
เด็กๆ
คุณครูก็มีการทดลองวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับ เกี่ยวกับภูเขาไฟจำลองของคุณครูนะคะ ชื่อว่าการทดลองภูเขาไฟลาวาระเบิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการทดลองของคุณครูเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเด็กๆต้องจับตามองให้ดีเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ เนื่องจากคุณครูมีพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้น คุณครูขออนุญาตถ่ายแบบใกล้เลยนะคะ ค่ะ ซึ่งอุปกรณ์นะคะก็จะมี ปล่องภูเขาไฟ ซึ่งคุณครูใช้กระดาษแข็งนะคะ แล้วก็ดินน้ำมันเนี่ยปั้นให้เป็นปล่องภูเขาไฟนั่นเอง มีน้ำส้มสายชู สีผสมอาหาร แล้วก็เบกกิ้งโซดานั่นเองค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะก็ง่ายๆเลยคุณครูจะ ใส่สีผสมอาหารลงไปในน้ำส้มสายชูก่อนนะคะ เพื่อให้เกิดสีแดงนั่นเอง อ่า นิดเดียวนะคะ จากนั้น เท น้ำส้มสายชูและสีลมผสมอาหารลงไปในปล่อง ปล่องควันของเราเลยค่ะ อ่าไหลเล็กน้อย ภูเขาไฟคุณครูเกิดรอยรั่วนะคะ จากนั้นใส่เบกกิ้งโซดาลงไป เด็กๆสังเกตให้ดีนะคะ อู้ เป็นยังไงคะเด็กๆ อ่า ภูเขาไฟเกิดการประทุนั่นเองค่ะ นี่ ใส่เพิ่มอีกหนึ่งรอบ นี่นะคะ อ่า เด็กๆดูนะคะ ที่เป็นเช่นนี้เนี่ย เพราะว่า เด็กๆคิดว่าเพราะอะไรคะ เพราะว่าน้ำส้มสายชูนะคะทำปฏิกิริยากับ เบกกิ้งโซดานั่นเองทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาทำให้ ปล่องภูเขาไฟของเราเนี่ยประทุขึ้นมาแบบนี้นั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ วิทยาศาสตร์เนี่ยหมายถึงอะไรเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เป็นความรู้นะคะ เกี่ยวกับสิ่งต่างๆในธรรมชาติเลย มีกระบวนการการค้นหาความรู้อย่างมีขั้นตอน และเป็นระบบมีระเบียบแบบแผน มีเหตุผลหลักฐาน แล้วก็สามารถพิสูจน์ได้นะคะ ความสำคัญของวิทยาศาสตร์นะคะก็คือทำให้คนเราเนี่ยเกิดทักษะในการคิดนะคะ ทั้งคิดอย่างมีเหตุผล มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีการคิดอย่างเป็นระบบนั่นเองนะคะ มีการคิดวิเคราะห์นะคะทำให้คนเราเนี่ยสามารถแสวงหาความรู้นะคะ อย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอนนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็คือความหมายและความสำคัญของวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ ที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะสำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ในวันพรุ่งนี้คุณครูจะมีความรู้ใหม่ๆอะไรมาให้เด็กๆ เด็กๆต้องคอยติดตามรับชมให้ดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ